เรามาตามเจ้าเงาะกันนะครับ ว่าเจ้าเงาะจะพาไปที่ไหน เจ้าเงาะจะพาไปที่ไหน ลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุ้นกางเกงเจ้าเงาะจะหลุดหรือเปล่านะครับผม เจ้าเงาะไม่ต้องใช้กระไดนะครับ โอ้ย เล็บฉีก เจ้าเงาะไม่ต้องใช้กระไดครับ โอ้ย ใส่รองเท้าแตะมาด้วยนะครับ เจ้าเงาะไม่ต้องใช้กระไดนะครับ เจ้าเงาะไม่ต้องใช้กระได อ้าว พอขึ้นมามันก็กัด เจ้ามดนี่มันชอบเจ้าเงาะจริงๆ เลย เราก็จับอย่างนี้ เจ้าเงาะอยากกินลองกองนะครับผม ดูกันครับ ดูตูดเจ้าเงาะไปก่อนนะครับผม ดูตูดเจ้าเงาะไปก่อน ว่าตูดเป็นยังไง เงาะตัดกระลองกองนะครับผม เจ้าเงาะอยากกินลองกอง เพราะเจ้าเงาะเป็นคนชอบความหวาน ชอบความหวาน ชอบความหวาน หันหลังให้กับกล้องนะครับผม เดี๋ยวดูพลางๆ นะครับผม เจ้าเงาะตัดก่อนนะครับ เจ้าเงาะไม่ได้ใช้บันไดนะครับผม เอาร่วง โอ้โห นี่แม่ โอ้โห น่าจะหวานชื่นใจแล้วนะครับผม ครับ ตัดตรงนี้ โอ้ย มีดขาด โอ้ย เปลี่ยนท่าครับผม ปึ๊บ เปลี่ยนท่านะครับผม ปึ๊บ ท่ายืนของเจ้าเงาะสิ นี่ครับผม ตอนนี้สวยไหมครับ สวยไหมครับผม ดูครับ นี่ เดี๋ยวว่ากล้องมันจะไกลๆ ยังไงหรือเปล่าครับผม ไกลหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามันไกลหรือเปล่า ถ้ามันไกลมันก็ไม่โอเคนะครับผม มันไกลเกินครับ มาครับ เราจะเงาะดูก่อน อ๋อ มันก็ซูมไปแล้วนี่ครับ ไกลไหมครับ ดูสิ ลองซูมอีกสิครับ อ๋อ ซูมไม่ได้แล้วครับผม มา ดังนั้นเราไปต่อไม่รอแล้วนะ เจ้าเงาะตัดกระลองกองนะครับ พอดีเจ้าเงาะอยากกินกระลองกองครับผม ยืนให้ดีๆ นะครับเจ้าเงาะ เจ้าเงาะก็ใส่รองเท้าแตะนะครับผม ปึ๊บ ใส่รองเท้าแตะนะครับผม น่าจะหวานชื่นใจนะครับผม หวานชื่นใจแน่เลยครับนี่ครับ เพราะว่ามันเริ่มงอมแล้วนะครับผม งอมแล้วมันก็โรยแล้วนะครับ อย่าขาดนะจ๊ะนะจ๊ะ ทีนี้จะพาเจ้าเงาะหักหรือเปล่าครับ เดี๋ยวกันครับ โอ้ เป็นกำลังใจกับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ เจ้าเงาะอยากกินลองกองนะครับผม เจ้าเงาะเกิดอยากกินลองกองขึ้นมา นี่ครับผม เป็นกำลังใจกับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ เจ้าเงาะจะรอดหรือจะร่วงครับผมมาดูกัน ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ตัดไม่ขาดเลยจับจับจับ ท่ายืนของเจ้าเงาะที่ครับ โอ้โห เงาะ รอดหรือว่าร่วงครับผมมาดูกัน น่าจะรอดนะครับผม พอมดไม่เยอะเท่าไหร่ครับต้นนี้ ไม่เหมือนต้นก่อนๆนะครับผม เจ้าเงาะไม่รู้ทำไมไม่ถูกกับมดนะครับ เห็นมดไม่ได้เลยครับ เห็นมดไม่ได้เจ้าเงาะนี่ต้องหนีครับผม เพราะเจ้าเงาะกลัวมดนะครับ เพราะว่ามันกัดเจ็บมาก ถุงเลยครับ ใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงแล้วมันจะปลอดภัยนะครับผม ใส่ถุงแล้วจะปลอดภัย จากอันตรายนะครับผม ดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะหวานชื่นใจแล้วนะครับผม แต่ละช่อ อันนี้ต้น สุดท้าย ของปีนี้นะครับผมต้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราอยากกินกระลองกองนะครับผม เพราะว่าเจ้าเงาะเป็นคนชอบกินผลไม้ครับ จับดีๆนะครับผม อุ้ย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  เจ้าเงาะชอบทานผลไม้ เปลี่ยนท่าก่อนครับ ท่าไหนดี เมื่อยขาแล้วนะครับผม ก็ลงมาตัดกิ่งนี้ครับผม ตัดไปเลย เพิ่มความหวาน เพิ่มความหวานเพิ่มความหวานเพิ่มน้ำตาลครับผม โอ้โห ปีนี้นี่คือต้นสุดท้ายของปีนี้นะครับผม ต้นสุดท้ายของปีนี้เลยนะครับ เรามาดูกัน ว่าจะตัดกิ่งไหน โอ้โห ดูกันครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ไกลไหมเอ่ย ไม่รู้ว่าไกลไม่ไกลครับผม รู้ว่าเจ้าเงาะตัดอย่างเดียวเลยนะครับ เจ้าเงาะตัดอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห พาเจ้าเงาะมาขึ้นลองกองวันนี้ ดูก่อน เจ้าเงาะจะไปตรงไหนต่อ ดูกันครับ ว่าจะยังไง แต่โชคดีไปว่ามดไม่มากนะครับต้นนี้ มดไม่เยอะครับผม ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผม ต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วครับผม ปีหน้าเจอกันใหม่ ปีนี้กินเต็มที่ไปเลย นี่ ร่วงครับผม ร่วงครับผม ร่วงครับ ร่วง ลูกเล็กลูกน้อยก็ตัดไปเลยครับ มันหวานเหมือนกันหมดครับผม ขอให้หวานอย่างเดียว ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่สำคัญนะครับผม แต่ว่าเจ้าเงาะชอบทานลูกเล็กนะครับ ไม่ชอบทานลูกใหญ่ ว่าลูกเล็กมันจะไม่มีเม็ดครับผม ลูกเล็กๆมันจะไม่มีมด เอ้ย ไม่มีเม็ดครับ ไม่ใช่ไม่มีมด ลูกเล็กๆมันจะไม่มีเม็ด แล้วลูกใหญ่ๆเม็ดมันก็จะโตตามครับผม ชอบทานลูกเล็กๆ นี่เราลงกันก่อนครับ ถุงมันเต็มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับผม ถุงมันเต็ม เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ครับ โอ้โห ถุงมันเต็มครับ ลงก่อนครับ เรามาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับผม เจ้าเงาะได้มาแล้วหนึ่งถุงนะครับ เพราะเจ้าเงาะอยากกินลองกอง โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ร้อนมากเลยครับผม มาดูกันครับ เงาะจะพาดู นี่ครับ ลองกองหวานชื่นใจ ดังนั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ รักนะจุ๊บๆ